นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อัฏฐนังโทวาริโกหุตวานิสินโนกะนาริตโถตถากิระเมตวา อนิยมานังพรัมมนังทิสวาปฏิมัตคังคันตวาสุโภคมานังวิเหทะยิโรกะสมิงหิพรามมนานามะมหาพรหมุโนปุตตาสะเจมหาพรหมมาติ บัดนี้จะแสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิตถาระในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดกกันที่225ว่าด้วยเรื่อง ภูริทัตชาดกตอนที่12ซึ่งเรียกว่า ยัญญวาทวันนากัน คือตอนว่าด้วยการบูชายัญของพราหมณ์ไปตามลำดับแห่งวาระพระบาลี เพื่อประดับปัญญาบารมีแห่งพุทธบริษัท ไปจนกว่าจะสมควรแก่เวลา ดำเนินความในยัญญวาทวันนาตอนที่12นี้ว่า เวลาที่กานาอริฏฐะ นั่งเฝ้าประตูอยู่นั้น ได้เห็นสุโภคกุมาร นำพราหมณ์นั้นไปด้วยกิริยาดุร้าย จึงเดินออกไปบอกว่า ข้าแต่พี่สุโภคะ พี่อย่าเบียดเบียนพราหมณ์นี้เลย เพราะว่าพวกพราหมณ์ล้วนแต่เป็นบุตรท้าวมหาพรหมทั้งนั้น ถ้าท้าวมหาพรหมรู้เข้า ก็จะโกรธทำหน้าพิภพทั้งสิ้นให้พินาศไปนะพี่ พวกพราหมณ์จัดเป็นพวกประเสริฐเป็นพวกมีอานุภาพมากในโลก พี่ไม่รู้จักอานุภาพอันใหญ่ของพวกพราหมณ์เหมือนข้าพเจ้าเลย ดังได้สดับมาว่า เมื่อชาติก่อน กานาอริฏฐะนั้นได้เกิดเป็นพราหมณ์ เคยได้บูชายัญเพราะฉะนั้น เขาจึงกล่าวยกย่องพราหมณ์อย่างที่แสดงมานี้ ครั้นเขากล่าวอย่างนี้แล้ว จึงแสดงเรื่องบูชายัญให้สุโภคกุมาร และพวกนาคบริวารฟังว่า ข้าแต่พี่สุโภคะ การบูชายัญและเวทมนต์ทั้งหลายที่พวกพราหมณ์แต่งตั้งขึ้นไม่ใช่เป็นของมีคุณเล็กน้อย ผู้ที่ติเตียนยัญและเวทมนต์ทั้งหลายชื่อว่าสละทรัพย์และธรรมของสัปปบุรุษทั้งหลายโดยแท้ดังนี้ ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว กานาอริฏฐะจึงถามสุโภคะกุมารว่า พี่สุโภคะรู้หรือไม่ว่าใครเป็นผู้สร้างโลกนี้ สุโภคะกุมารตอบว่าไม่รู้ เขาจึงกล่าวว่า ข้าแต่พี่สุโภคะ โลกนี้เป็นของที่ท้าวมหาพรหม ซึ่งเป็นปู่ของพราหมณ์สร้างขึ้น ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า พวกพราหมณ์ ถือเอาเวทมนต์เป็นสำคัญ พวกกษัตริย์ถือแผ่นดินเป็นสำคัญ พวกเวทถือการทำนาเป็นสำคัญ พวกศูนย์ถือการรับจ้างเป็นสำคัญ การที่พวกคนมีอาชีพต่างๆกันดังนี้ เป็นเพราะพรหมได้สร้างขึ้นไว้ ผู้ที่เลื่อมใสในพวกพราหมณ์อันเป็นของหลานของพรหมและนิยมนับถือย่อมไปเกิดในเทวโลก พรหมเป็นผู้สร้างโลก ท้าววรุณ ท้าวกุเวระ ท้าวโสมะ พระยายม พระจันทร์ พระพาย พระอาทิตย์เหล่านี้ล้วนแต่ได้บูชายัญไว้มากๆทั้งนั้น ล้วนแต่ได้บูชาสิ่งที่พวกพราหมณ์นับถือมากแล้วทั้งนั้น ผู้โกงธนูอันมีกำลังทั้ง500 คัน คือท้าวอัจชุนะ ท้าวพิมเสน ผู้มีกำลังมากไม่มีใครเสมอในแผ่นดิน ก็ล้วนแต่ได้บูชาไฟตามตำราของพราหมณ์มาแล้วทั้งนั้น ข้าแต่พี่สุโภคะ ผู้ได้เลี้ยงดูพราหมณ์ด้วยข้าวน้ำมาตลอดกาลนาน และมีใจเลื่อมใสในพวกพราหมณ์ ย่อมได้เกิดเป็นเทพพยดาผู้วิเศษ ผู้ที่สามารถชนะเทวดา คือไฟ อันกินมาก อันมีสีไม่เลวทราม ด้วยเนยใส คือพระเจ้ามุจคิน ซึ่งได้บูชาไฟด้วยเนยใส ก็ได้ไปเกิดในเทวโลก ผู้มีอานุภาพมาก มีอายุยืนตั้ง1,000 ปี มีรูปร่างอันสวยงามอย่างยิ่ง ซึ่งทิ้งประเทศออกไปบวชบูชาไฟ คือพระเจ้าทุทีปะ ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์ พระเจ้าสาคระผู้ปราบโลกได้จนตรดฝั่งมหาสมุทรทั้งสี่ ก็ได้บูชายัญแล้วไปเกิดเป็นเทวดาผู้วิเศษ ผู้มีอานุภาพสร้างแม่น้ำคงคาในมหาสมุทรนั้น คือท้าวองคะโลมบาท ได้บูชาไฟแล้วได้ไปเกิดในเมืองพระอินทร์ ในตอนนี้มีเรื่องเล่าว่า พระเจ้ากรุงพาราณสีองค์หนึ่งทรงพระนามว่า องคะโลมบาท เพราะมีขนทึ่งที่ฝ่าพระบาท ได้ตรัสถามทางสวรรค์กับพวกพราหมณ์ ได้เชิญไปบูชาไฟอยู่ในป่าหิมพานต์ พระเจ้าพาราณสีนั้น ได้โปรดให้นำแม่โคเป็นอันมากไปสู่ป่าหิมพานต์ และมีอัครมเหสีไปด้วย ได้ทรงทำตามคำแนะนำของพราหมณ์ นมสด ที่เหลือจากพราหมณ์กิน ได้เทลงไว้จนไหลไปเป็นแม่น้ำคงคา ส่วนที่ขังอยู่ได้กลายเป็นนมเปรี้ยวไป เกิดเป็นมหาสมุทรขึ้น พระเจ้าพาราณสีได้ทรงสักการะบูชาแก่พวกพราหมณ์ และบูชาไฟด้วยเนยใส ตามคัมภีร์พราหมณ์ดังนี้แล้ว จึงได้ขึ้นไปเกิดในสวรรค์ กานาอริฏฐะได้นำเรื่องนี้มาแสดงดัง แสดงมาแล้วนั้นจึงกล่าวต่อไปว่า เทวดาผู้ประเสริฐผู้มีฤทธิ์และยศมาก ผู้เป็นเสนาบดีของท้าววาสวะ ก็เพราะได้บูชาไฟด้วยวิธีดื่มน้ำโสม ผู้ที่สร้างโลกนี้และโลกหน้าสร้างแม่น้ำภาคีระถี สร้างเขาหิมพานต์ ภูเขาวิชะ ย่อมเป็นเทวดาผู้มีฤทธิ์มียศซึ่งได้เคยบูชาไฟมาแล้วทั้งนั้น ภูเขาต่างๆคือภูเขากาลคีรีภูเขาหิมพานต์ภูเขาวิชชะภูเขาสุทัศนะภูเขานิสภะภูเขากากะเวรุเหล่านี้ล้วนแต่พวกพราหมณ์ ที่บูชายัญได้สร้างขึ้นทั้งนั้น ข้าแต่พี่สุโภคะ พี่รู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุไรน้ำมหาสมุทรจึงเค็ม สุโภคะกุมารจึงตอบว่า พี่ไม่รู้ กนาอริฏฐะกล่าวต่อไปว่า พี่ก็รู้แต่จะเบียดเบียนพวกพราหมณ์เท่านั้นแหละ ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า พราหมณ์ผู้ทรงไตรเพศผู้ทรงเวทมนต์มีผู้ตบะในโลกนี้เรียกว่า ผู้เลี้ยงชีพในทางขอ พราหมณ์นั้นได้ไปเตรียมน้ำอยู่ที่ฝั่งสมุทร น้ำในมหาสมุทรได้ซัดท่วมเอาไปเสีย พรหมรู้เข้าก็โกรธจึงสาปน้ำในมหาสมุทรให้เค็ม สิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการบูชา คือพวกพราหมณ์ย่อมมีอยู่ในแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นที่อาศัยอยู่ของพวกมนุษย์บ้าง ซึ่งเป็นแผ่นดินของท้าววาสวะ คือสวรรค์บ้าง ในทิศตะวันออกบ้างทิศตะวันตกบ้างทิศใต้บ้างทิศเหนือบ้าง ล้วนแต่ทำบุคคลทั้งหลายให้รู้ซึ่งวิธีบูชาไฟทั้งนั้น จบตอนที่12อันกล่าวถึงกนาอริฏฐะ ได้สรรเสริญพวกพราหมณ์และการบูชายัญกับไตรเพศของพราหมณ์แต่เพียงเท่านี้ ในตอนที่13เรียกว่า ปัญญาเพทกัน คือตอนว่าด้วยพระภูริทัตทรงล้างความเห็นผิดในเรื่องบูชายัญของกนาอริฏฐะ ว่าพวกนาคที่มาเยี่ยมเยียนพระภูริทัตนั้น เมื่อได้ฟังถ้อยคำของอาณาการิฏฐะ ก็พลอยถือผิดไปตามกานาอาริฏฐะด้วย ส่วนพระภูริทัต ซึ่งนอนเป็นไข้อยู่ได้คิดว่า เราจำเป็นจะต้องล้างถ้อยคำ ของอาณาการิฏฐะเสียให้ได้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ แก่บริวารทั้งหลาย ครั้นคิดแล้ว จึงลงไปส่งน้ำประดับเครื่องทรงครบแล้วก็ขึ้นนั่งบนธรรมาสน์ โปรดให้พวกนาคกับอาณากาลิทะเข้าเฝ้าแล้วตรัสว่า ดูก่อนเจ้าอาณากาลิทะ เจ้าสรรเสริญสิ่งที่ไม่เป็นจริง เราจึงจะขอชี้แจงให้เจ้าเข้าใจถูกต้อง ครั้นตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนเจ้าอริ t ะ สิ่งที่เป็นกะลีของนักปราชญ์ แต่เป็นของคนโง่นับถือนั้น คือไตรเพทของพวกพราหมณ์ อันไตรเพทของพวกพราหมณ์นั้น มีอาการเหมือนพยับแดด ซึ่งล่อลวงให้คนหลงเข้าใจผิด ไตรเพทนั้นไม่อาจป้องกันผู้คนทำร้ายมิตร และคนผู้ทำกรรมอันหยาบช้าได้ ไฟที่พวกพราหมณ์บูชาอยู่จนตลอดกาลและนานนั้น ไม่อาจป้องกันคนที่ทำบาปกรรมไว้ได้ ถึงผู้ที่มีทรัพย์สมบัติมาก จะเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมด มาปนกันกับฟืนกับหญ้า ทิ้งลงไปให้ไฟเผา ก็จะต้องหมดไปเสียเปล่า จะทำให้ไฟอิ่มได้เป็นอันไม่มี นมสดแปรไปได้ฉันใน ไฟก็แปรไปได้ฉันนั้น ธรรมดา ไฟย่อมเกิดขึ้นด้วยการกระทำของบุคคล ไม่ใช่ว่าไฟเกิดขึ้นเอง ทว่าการบูชาไฟได้บุญแล้ว พวกเผาถ่าน พวกต้มเกลือ พวกทำกับข้าว พวกเผาศพ ก็ชื่อว่าเป็นคนทำบุญเท่ากัน กับพวกพราหมณ์ที่บูชาไฟทั้งนั้น ไม่มีใครในโลกที่ได้บุญด้วยเอาของให้ไฟกิน ธรรมดาของไฟย่อมกินไม่เลือก คือไม่หมดทุกสิ่ง ไม่เลือกว่าของดีเลวอย่างไร คนบางพวกถือว่าไฟเป็นเทวดา พวกมิรักขะ ถือว่าน้ำเป็นเทวดา ทั้งสองพวกนี้เป็นอันถือผิดทั้งนั้น ธรรมดาไฟย่อมไม่มีร่างกาย อินทรีย์ที่จะรู้ดีรู้ชั่วได้ คนที่บูชาไฟเมื่อทำบาปอยู่จะไปสู่สวรรค์ได้อย่างไร พวกพราหมณ์ที่คิดหาอุบายเลี้ยงชีพ ได้คิดโกหกหลอกลวงกันขึ้นว่า พรหมเป็นผู้ครอบงำได้ทุกอย่าง และเป็นผู้บูชาไฟทั้งนั้น พวกพราหมณ์เป็นผู้มีอานุภาพมาก มีอำนาจมาก ไม่มีใครสร้างได้ แต่ถึงอย่างนั้น พวกพรหมก็ยังกลับบูชาไฟที่คนสร้างขึ้น การที่กล่าวกันอย่างนี้เป็นเรื่องเหลวไหล น่าหัวเราะทั้งนั้น พวกพราหมณ์ได้คิดโกหกเรื่องนี้ขึ้นเพื่อให้คนบูชายัญ เมื่อคิดการบูชายัญขึ้นแล้ว ยังไม่ได้ลาภสักการะอย่างไร จึงได้คิดกันขึ้นอีกวิธีหนึ่ง คือการฆ่าสัตว์บูชาไฟ คำที่กล่าวว่า พวกพราหมณ์ยึดถือแผ่นดินเป็นสำคัญ พวกแพทย์ยึดถือการทำนาค้าขายเป็นสำคัญ พวกศูทรยึดถือการรับใช้ผู้อื่นเป็นสำคัญ ทั้งสี่จำพวกนี้ ต่างมีหน้าที่ประจำตัวอยู่อย่างนี้ ถ้าคำนี้จริงเหมือนกับถ้อยคำของพวกพราหมณ์แล้ว คนที่ไม่ใช่กษัตริย์ก็คงไม่ได้ราชสมบัติเลย คนที่ไม่ใช่พราหมณ์ก็คงไม่ได้ศึกษาไตรเพท คนที่ไม่ใช่เวทก็คงไม่ได้ทำนาค้าขาย คนที่เป็นพวกศูทรก็คงไม่พ้นจากการรับใช้ผู้อื่น แต่หาได้เป็นอย่างนั้นไม่ คือคนที่ไม่ใช่กษัตริย์ก็ได้เป็นกษัตริย์ถมไป คนที่ไม่ใช่พราหมณ์ก็ได้เรียนไตรเพทถมไป คนที่ไม่ใช่เวทก็ได้ทำมาค้าขายถมไป คนที่เป็นศูทรก็ได้พ้นจากหน้าที่รับใช้ผู้อื่นถมไป โดยเหตุนี้ คำนี้จึงนับว่าไม่จริง เป็นแต่คำที่พวกหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคิดขึ้นทั้งนั้น ทำให้คนโง่หลงเชื่อถือ ส่วนพวกที่มีปัญญาย่อมเล็งเห็นได้ด้วยตนเอง เพราะเหตุว่าพวกกษัตริย์ก็เก็บส่วยอากรจากพวกเวท พวกพราหมณ์ก็ได้ถือศาสตราเที่ยวฆ่าสัตว์อยู่ ถ้าว่าพรหมเป็นผู้สร้างโลกแล้ว เหตุไรจึงไม่ทำให้โลกมีความสุขเสมอกัน ทำไมจึงไม่ทำให้โลกเป็นยุติธรรม คือไม่ให้โลกมีมารยาหลอกลวงและเจรจาคำเท็จต่อกัน ถ้าว่าผมเป็นผู้สร้างโลกจริง ผมก็ต้องเป็นผู้ไม่มีธรรมประจำใจ เพราะเหตุว่าจัดการไม่ชอบธรรม คือตามตำราพราหมณ์กล่าวไว้ว่า ถ้าผู้ใดฆ่าสัตว์ต่างๆ มีตั๊กแตนและบุ้ง งู กบ เขียด หนอน แมลงวัน เป็นตัวอย่างแล้ว ผู้นั้นจะได้บุญดังนี้ คำนี้เป็นคำไม่จริงทีเดียว เป็นคำไม่ยุติธรรมทีเดียว ถ้าคนได้บุญด้วยการฆ่าสัตว์ และสัตว์ที่ถูกฆ่าก็ได้ไปสวรรค์จริง ตามตำราของพราหมณ์จริงแล้ว พวกพราหมณ์ก็คงฆ่ากันเองเป็นแม่นมั่น ไม่มีสัตว์จำพวกใดที่จะอ้อนวอนให้ใครฆ่าตน ล้วนแต่ไม่อยากถูกฆ่าด้วยกันทั้งนั้น พอพวกพราหมณ์ผูกสัตว์เข้ากับเสาบูชายัญแล้ว ก็ยืนพรรณนาต่างๆว่า เรานี้จะหลั่งสิ่งของที่ปรารถนาให้แก่ท่านในโลกหน้า จะเป็นของยั่งยืนในโลกหน้าดังนี้ คำนี้เหลวไหลทั้งนั้น เพราะเหตุไรในเสาบูชายัญนั้นไม่มีสิ่งไรจะหลั่งของอันเป็นที่ปรารถนาออกมาให้ในโลกหน้าได้ ถ้าในเสานั้นมีแก้ว มีสัง มีไข่มุก มีข้าว มีทรัพย์ มีเงินทอง หรือไม้แห้ง ไม้สด ซึ่งจะหลั่งของอันเป็นที่ปรารถนาให้ในโลกหน้าได้แล้ว พวกที่เรียนไตรเพท ก็คงจะบูชายัญแก่ตนจำพวกเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับพวกอื่นเป็นแน่นอน คำที่กล่าวพรรณนาต่างๆนั้น เป็นคำของพวกมารยา สาไถ หลอกลวง เพื่อให้คนอื่นเอาทรัพย์มาให้แก่ตน เป็นพวกที่เกาะคนอื่นกิน เหมือนกับฝูงกาตอมนกเขา พวกที่เกลี้ยกล่อมคนอื่นได้สักคนเดียวแล้ว ก็พร้อมกันปั้นเรื่องที่ไม่แลเห็นขึ้น เพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์ที่เห็นไปเสีย พวกพราหมณ์ย่อมเป็นเหมือนพวกโจร ซึ่งควรจะฆ่าเสียให้หมด พวกพราหมณ์ตัดเอาไม้ทองหลางมาใช้ในวิธีบูชายัญ โดยถือว่าเป็นแขนขวาของพระอินทร์ ถ้าคำนี้จริง แขนของพระอินทร์ก็ต้องขาดไป ทำไมพระอินทร์จึงจะชนะพวกศูนย์อสูรได้ คำนี้ก็เหลวไหลฟังไม่ขึ้น เพราะพระอินทร์ยังมีแขนบริบูรณ์อยู่ พระอินทร์เป็นผู้ประเสริฐ ไม่มีใครจะฆ่าได้ ถ้อยคำของพวกพราหมณ์เหล่านั้น ล้วนแต่เป็นคำเหลวไหลทั้งนั้น ที่ว่าภูเขาต่างๆ เป็นของพวกบูชายัญสร้างขึ้น นั้นก็ไม่จริงอีก เพราะภูเขาต่างๆ ไม่ใช่อิฐ นอกจากเป็นหินมานมนานแล้ว เหล็กและโลหะต่างๆ ไม่ได้เกิดในอิฐชนิดที่พวกพราหมณ์ก่อสร้างไว้ ที่พราหมณ์ผู้ทรงไตรเพท ไปอาบน้ำทะเลอยู่ น้ำทะเลได้ท่วมพัดเอาไปให้ถึงซึ่งความตาย พรหมโกรธเคืองว่านำน้ำทะเลได้ฆ่าลูกของตน จึงสาปให้น้ำทะเลเค็มเสียนั้น ข้อนี้ก็ไม่จริง เพราะพวกพราหมณ์ซึ่งเรียนไตรเพท ซึ่งถูกน้ำทะเลพัดเอาไปก็มากกว่านั้น เหตุไรพรหมจึงไม่เสกสรรให้น้ำทะเลแปรเป็นรสอื่นไปอีก อันน้ำเค็มย่อมมีทั่วไปในที่ต่างๆ เช่นน้ำในบ่อ อันมีมนุษย์โลกก็เหมือนกัน ไม่ใช่เค็มแต่น้ำทะเลเท่านั้น พวกพราหมณ์ได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเป็นผัวใครเป็นเมียในแรกตั้งกัน มีแต่มนูธรรม คือใจเท่านั้นให้มนุษย์เกิดขึ้นก่อนดังนี้ คำนี้ก็ไม่จริง เพราะถ้ามนูธรรมทำให้มนุษย์เกิดขึ้นเหมือนกันหมดแล้ว ก็ไม่มีใครเลวกว่าใคร อันไตรเพทนั้นใครๆก็เรียนได้สวดได้ทั้งนั้นไม่เรียกว่าพราหมณ์หรือคนอื่นเลย อันไตรเพทของพวกพราหมณ์นั้น พวกพราหมณ์ได้แต่งขึ้นไว้เพื่อสังหารตนเองสร้างไว้ด้วยปากสร้างไว้ด้วยความโลภเป็นของที่ทิ้งได้ยากเกิดขึ้นตามวิธีกาบกรเป็นของที่ทำให้คนโง่หลงเชื่อถือในทางลุ่มลุ่มดอนดอน ทำให้คนโง่เชื่อถือว่าเป็นจริง ราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลือง ยังมีกำลังกายกำลังใจ ในฐานะเป็นลูกผู้ชาย แต่พราหมณ์ทั้งหลายที่มีกำลังกายกำลังใจเสียเลย ความเกิดเป็นมนุษย์ของพวกพราหมณ์ย่อมเหมือนกับโค ไม่มีใครเสมอเขาแต่ก็แต่ชาติเท่านั้น สิ่งอื่นๆย่อมสู้คนทั้งหลายไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าว่ากษัตริย์อยู่ในชาติที่ชนะแผ่นดินแล้ว กษัตริย์ผู้มีม้าผู้มีราชพาหนะ ก็คงจะชนะศัตรูได้โดยลำพังพระองค์เอง ประชาชนของกษัตริย์ก็คงมีความสุขสบายเสมอ มนต์ของกษัตริย์และไตรเพทของพราหมณ์ มีความหมายอย่างเดียวกัน คือแต่งตั้งขึ้นตามความพอใจ ความมีลาภและความไม่มีลาภความมียศและความไม่มียศ เป็นธรรมดาของคนทั้งสี่จำพวก คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์ศูนย์ พวกพ่อเรือนต้องการทรัพย์และข้าว และบ่าวไพร่ให้มากฉันใด พวกพราหมณ์ก็ต้องการอย่างนั้นเหมือนกัน พวกพราหมณ์เหมือน กับพวกพ่อเรือนธรรมดาย่อมเสมอกัน คือต่างก็หมกมุ่นอยู่ในกามคุณเป็นนิจใช้ให้ทำกิจต่างๆอยู่ในแผ่นดินเหมือนกันแต่พวกพราหมณ์ถือตนว่าเป็นผู้วิเศษกว่าคนพวกอื่น เพราะฉะนั้นจึงจัดว่าพวกพราหมณ์เป็นคนสองลิ้น เป็นคนจำพวกไม่มีปัญญา เมื่อพวกนาคได้ฟังธรรมเทศนาของพระภูริทัตด้วยประการฉะนี้แล้ว ก็พากันเกิดความเชื่อถือว่าถูกต้องดีทุกประการ แล้วพระภูริทัตจึงให้พวกนาคนำพราหมณ์คนนั้นออกไปเสียจากนาคพิภพ โดยไม่ให้ลงโทษแต่ประการใด จบตอนที่13แต่เท่านี้ ในตอนที่14เป็นตอนสุดท้ายว่า ฝ่ายพระเจ้าสาครพรหมทัตไม่ทรงพลาดวันซึ่งได้นัดแนะกันไว้ คือพระองค์ได้เสด็จไปเฝ้าพระราชบิดา ได้บรรพชาเป็นฤาษีอยู่ในป่าพร้อมด้วยจตุรงคเสนา ส่วนพระภูริทัตก็ได้ประกาศทั่วราชธานีที่เป็นแดนเมืองนาคว่า เราจะไปเฝ้าพระเจ้าลุงและพระเจ้าตาในราวป่าอันมีในมนุษย์โลก เมื่อพักพร้อมกันแล้ว จึงเสด็จขึ้นจากแม่น้ำยมุนา ตรงไปสู่อาสมบทศาลาของพระเจ้าตา ส่วนพี่น้องทั้งหมดกับสมเด็จพระชนกชนนีได้เสด็จตามไปเบื้องหลัง ในขณะนั้นพระเจ้าสาครพรหมทัต ทรงจำภูริทัตไม่ได้ จึงทูลถามพระราชบิดา ขบวนกองตะโพนสังบันดอกและมโหรีที่กำลังมาในเบื้องหน้าทำความหรรษารื่นรม ให้เกิดแก่จอมรถผู้ปรารถนาด้วยธงสุวรรณมีพันเหมือนสายฟ้าแลบซึ่งยังหนุ่มแน่น มีมือถือธนูนั้นเป็นใคร ผู้มีพักผ่องใสเหมือนกับสีทองอันอยู่ในปากเป้า หรือรุ่งเรืองเหมือนกับถ่านไม้ตะเคียน มีคนกั้นฉัตรทองอยู่บนเศียร มีคนถือพัดวานชนีเบื้องข้าง มีคนถือหางนกยูงมาข้างหน้าอีกสองคน ท่านผู้นั้นทรงกุณฑลอันกลมเกลี้ยง มีผมดำสนิท มีตาซ้ายขวาก้างใหญ่ มีริมฝีปากแจ่มใสดังกระจกเงา มีมือเท้าทั้งสองแดงเหมือนน้ำครั่ง มีฝีปากเปล่งปลั่งเหมือนดวงอาทิตย์งามวิจิตรด้วยเครื่องปกคลุมอันขาวสะอาด มีสิริวิลาสเหมือนดั่งพระอินทร์ ทรงสอดพระแสงขันด้ามทองสวมรองเท้าทองคำอันนั่งมาในรถท่ามกลางระหว่างเสนานั้นคือใคร ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่านผู้เป็นใหญ่นั้นดังนี้ เมื่อพระราชบิดาผู้เป็นฤาษี อันได้ญาณสมาบัติได้ฟังคำถามดังนี้จึงตรัสตอบว่า ผู้ที่มาเหล่านั้นล้วนแต่เป็นนาค ซึ่งมีฤทธิ์มียศเป็นลูกแห่งท้าวทัตตรถะ อันเกิดจากนางสมุททชาทั้งนั้น ในไม่ช้าพวกนาค ก็พากันไปถึงแล้วถวายบังคมบรมราชฤาษี แล้วนั่งอยู่ในที่สมควรแก่ตน ฝ่ายนางสมุททชาก็ถวายบังคมพระราชบิดาและพระเจ้าพี่ แล้วก็ทรงกันแสงด้วยความดีใจ เมื่อสนทนาปราศัยกันตามสมควรแล้ว ก็พาพวกนาคเสด็จกลับไปสู่นาคพิภพ ฝ่ายพระเจ้าสาครพรหมทัตประทับอยู่กับพระราชบิดาได้ 2-3 วัน จึงถวายบังคมลากลับสู่นครพาราณสี ส่วนนางสมุททชาอัครมเหสีของพญานาค ก็สวรรคตอยู่ในเมืองนาคนั้น พระภูริทัตกับทั้งบริวารครั้นสิ้นอายุสังขารแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์อันเป็นบรมสุข ครั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ทรงแสดงเรื่องอดีตอย่างนี้แล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า พระมารดาบิดาของพระภูริทัตนั้น ได้มาเกิดเป็นพระพุทธมารดาพุทธบิดา พราหมณ์ผู้อกตัญญูนั้นได้มาเกิดเป็นพระเทวทัต โสมทัตกุมารได้มาเกิดเป็น พระอานนท์ นางอัจจิมุขีได้มาเกิดเป็น นางอุบลวรรณา สุทัศนกุมารได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร สุโภคกุมารได้มาเกิดเป็น พระโมคคัลลานะ กนาอริ t กุมารได้มาเกิดเป็นสุนัขขิตตฤชวี ส่วนพระภูริทัตคือเรา ตถาคตพุทธเจ้า ในบัดนี้แหละ จบภูริทัตชาดกแต่เท่านี้ ในชาดกนี้มีเนื้อความพิสดารดังที่แสดงมาแล้วดังข้างต้น ตั้งแต่ตอนที่1มาจนถึงตอนที่6นี้ มีข้อสำคัญที่ควรถือไว้หลายอย่าง แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งนั้นมีอยู่เพียงข้อเดียว คือข้อที่พระภูริทัตบรมโพธิสัตว์ทรงมั่นอยู่ในศีลเท่านั้น เป็นอันว่า ในชาตินี้พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ทรงยินดีด้วยศีลบารมี ควรเป็นคติแห่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า พระพุทธเจ้าของเรา ได้ทรงสั่งสอนให้พวกเรารักษาศีลให้เป็นปกติ พวกเราควรยินดีกระทำตาม เพื่อให้เป็นหนทางแห่งสวรรค์นิพพานในภายภาคหน้า สิ้นข้อความที่สำคัญยิ่งในชาดกนี้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้